จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย มีบรรดาพันธมิตรของทรัมป์นะซึ่งเป็นทั้งฝั่งการเมืองแล้วก็ฝั่งที่เป็นพวกนักธุรกิจนักลงทุนเนี่ยเคยออกมาเสนอ ข้อเสนอแบบนี้แล้วนะ คนหนึ่งที่เบนาเคยเล่าให้ฟังเนี่ยน้องใหม่ขึ้นมา บิลอัคแมนนะบิลอัคแมนเนี่ยเป็นใครเป็นนักลงทุนที่ดังมากในอเมริกานะแล้วก็เป็นเจ้าของกองทุน ชื่ออะไรนะพี่นาจำไม่ได้แต่ว่า คือบิลอัคแมนเนี่ยเป็นคนที่ สนับสนุนทรัมป์แบบ 100% มาตั้งแต่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วเป็นคนให้เงินในการแคมเปญของทรัมป์เนี่ยเยอะมากนะพี่นาจำได้ว่าวันที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งเนี่ยแกไปนั่งให้สัมภาษณ์อยู่ในตลาดหุ้น Wall Street แล้วก็แสดงความเชื่อมั่นว่าทรัมป์เนี่ยจะเป็นคนทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันเจริญรุ่งเรือง ปรากฏ หลังจากทรัมป์ประกาศใช้กำแพงภาษีกับชาวโลกเนี่ยบิลอัคมานเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความทางบัญชี X แทบทุกวันเลยแสดงท่าทีที่ไม่เห็นด้วยนะแล้วก็เคยนำเสนอบอกว่า เราใจเย็นๆก่อนได้ไหม ควรจะ เว้นระยะเวลาเพื่อไต่ตรองเรื่องนี้ก่อนนะเว้นระยะเวลาสัก90วันเพราะว่าสิ่งที่ประกาศเนี่ยมันมีผลกระทบกว้างไกลมากๆนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของว่าเราจะทำได้แล้วทำเลยนะ ซึ่งจริงแล้วบิลอัคมานมาพูดตั้งแต่วันจันทร์ เรื่อง90วันเนี่ยแต่ตอนนั้นทรัมป์ยังไม่ฟังนะแล้วเมื่อวานออกมาพูดอีกรอบหนึ่งนะโพสต์ที่เราเห็นเนี่ยก็คือพูดถึงบอกว่า เหมือนกับพูดทำนองว่า อันเนี้ย ควรต้อง รีบตัดสินใจเพราะตอนนี้มันมีสัญญาณหลายอย่างที่ไม่ดี เช่น our stock is down นะตลาดหุ้นตกหนักมากอีกอันหนึ่งก็คือ bond yield are up and dollar is declining these are not the makers of successful policy อยากให้ดูประโยคนี้นะ our stock market is down ตลาดหุ้นตก bond yield are up ผลตอบแทนของพันธบัตรสูงขึ้น and dollar is declining และค่าเงินลดลง 3 อย่างนี้ ไม่ใช่องค์ประกอบที่จะทำให้ มีความสำเร็จในทางนโยบาย พูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าถ้าไอ้3อันนี้มันเกิดขึ้นหายนะ นะฮะ แล้วอันเนี้ย มันเป็นที่มาที่ทำให้ทรัมป์ตัดสินใจถอย แล้ว3ตัว ตลาดหุ้น พันธบัตร และค่าเงิน ตัวที่เป็นตัวที่ทำให้ทรัมป์ตัดสินใจว่าถอยเนี่ย คือตัวบอนด์หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนะวันนี้อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งเพราะว่าสำนักข่าวทุกสำนักลงหมดเลยว่า ในที่สุดคนที่ปราบทรัมป์ได้เนี่ยก็คือพันธบัตรรัฐบาล มันคืออะไรแล้วทำไมทรัมป์ถึงถอยนะเพราะเมื่อคืนพี่นาตื่นเช้ามาพี่นาก็พยายามจะตามอ่านว่าแบบ ถอยเพื่ออะไรนะทำไมถึงถอย ไปดูการพาดหัวนิดหนึ่ง อย่างเช่น สำนักข่าวนี้บอกว่า Trump blinks first in trade war นะเพราะว่ามันคือการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับสหรัฐพอเมื่อวานจีนตอบโต้50เนี่ย คนก็ต้องไปรอฟังแล้วว่าทรัมป์จะเอายังไงนะปรากฏทรัมป์กะพริบตาก่อนก็คือถอย Trump blinks but double down on China ก็คือทรัมป์กะพริบตาคือถอยให้กับชาติที่เหลือยกเว้นจีนแต่โดยรวมเนี่ยคือทรัมป์ถอย และ บทความของ CNN รวมถึงอีกสำนักข่าวหนึ่งนะพี่นาเอามาจาก ABC Australia เขาเขียนดีมาก เขาเขียนว่า US President Donald Trump met his match in the bond market ในที่สุดประธานาธิบดีทรัมป์ก็เจอ หมัดน็อกนะหมัดที่ต้องยอมแพ้ในยกแรกนั่นคือ bond market นั่นคือตลาดพันธบัตร โดยสำนักข่าว ABC ระบุนะคะบอกว่า overnight เนี่ยเพียงแค่ข้ามคืนเนี่ยทรัมป์ต้องเผชิญหน้ากับพลังที่ยิ่งใหญ่ กว่าพลังของตัวเอง และพลังของทำเนียบขาว ประธานาธิบดีทรัมป์ วิ่งเอาหัวชนกำแพง ที่เป็นกำแพง บริกก็คือไอ้อิฐนะฮะ แล้วก็ต้องถอยออกมา ไอ้กำแพงอิฐ เรียกว่า bond market หรือว่าตลาดพันธบัตร ตลาดพันธบัตรนะหรือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันคืออะไร บางทีเรียกตราสารหนี้นะ มันเป็น เหมือนกับกระดาษใบหนึ่ง แต่ว่ามีมูลค่า รัฐบาลออก พันธบัตรเพื่ออะไรเพื่อที่จะเหมือนกับให้คนมาซื้อแล้วเอาเงินคนมาเพื่อที่จะเอาไป ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานพัฒนานู่นพัฒนานี่คือบางรัฐบาลต้องมีวิธีในการระดมทุนหาเงินนะวิธีหนึ่งที่ทำกันก็คือออกตราสารหนี้ออกพันธบัตร แล้วมันเป็นที่นิยมมากเพราะว่าพอรัฐบาลเป็นคนออกเนี่ย มันก็น่าเชื่อถือถูกไหม มันไม่มีทางคือสมมุติเราไปกู้เงินจาก เขาเรียกอะไร หรือไปทำธุรกิจกับใครก็ตามที่มันไม่น่าเชื่อถือหนี้นอกระบบอย่างเงี้ยโอกาสที่คนจะวิ่งหนีหรือว่าเบี้ยวหนี้มันสูงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจกับรัฐบาลเนี่ยนะโดยเฉพาะการซื้อพันธบัตรเนี่ยมันปลอดภัยเพราะฉะนั้น พันธบัตรรัฐบาลมันเลยเป็น safe haven นะเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยมากสมมติพี่นามีเงิน 1,000 บาทเนี่ยแล้วพี่นาคิดว่าฉันอยากจะเอาไว้ตอนแก่แล้วฉันยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยฉันจะไปทำอะไรดี ลงหุ้นก็กลัวนะตลาดมันขึ้นลงลงฮะลงทองก็แบบไม่แน่ใจจะเอายังไงดี มันมีอีกทางเลือกหนึ่งคือไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล รัฐบาลก็ขายให้แล้วก็ให้ดอกเบี้ยเหมือนเราไปฝากธนาคาร แล้วมันก็จะมีอายุมันจะมีระยะสั้น1ปีก็มี10ปีก็มี30ปีก็มีนะ รัฐบาลสหรัฐก็ออกพันธบัตรลักษณะนี้เช่นเดียวกันแล้วคนก็นิยมซื้อนะแล้วคนที่ซื้อเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะประชาชนคนธรรมดาที่ซื้อผ่านสถาบันการเงินแต่ว่ารัฐบาลด้วยเพราะว่าเวลารัฐบาลเขาจัดตะกร้าเงินเนี่ย มันจะต้องมีความสมดุลกันอย่างเช่นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศต้องมีเงินดอลลาร์เท่าไหร่มีทองคำเท่าไหร่มีพันธบัตรเท่าไหร่เพื่อที่จะเกลี่ยความเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยจึงได้รับความนิยมเพราะรัฐบาลสหรัฐเป็นรัฐบาลที่ได้รับความน่าเชื่อถือสูงมากนะ แล้วก็ อัตราความน่าเชื่อถือของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ AA บวกสูงที่สุดนะ ขณะที่บางรัฐบาลอาจจะอยู่เกรด B เกรดอะไรเงี้ยแล้วแต่ความมั่นคงหรือว่าความร่ำรวยของรัฐบาล แต่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนี่คือแบบ high-end มากนะเปรียบเป็นกระเป๋าก็ Hermes อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็น safe haven แต่ ช่วง7วันที่ผ่านมา พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถูกเทขายหนักมากให้ดูกราฟนี่ คนถามว่าถูกเทขายหนักทำไมกราฟมันขึ้น ที่เราเห็นกราฟขึ้นเนี่ยมันเป็น yield yield Y E Y I E L D yield คือผลตอบแทน แปลว่าอะไรแปลว่า ถ้า yield มันสูงเนี่ยคือคนเทขาย เพราะว่าผลตอบแทน คนอยากเอาผลตอบแทนคืนนึกออกปะ มันไม่เหมือนหุ้นคือถ้าเกิด ตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเราเทขายหุ้นมันจะตก แต่พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยถ้าเกิดถูกเทขายเนี่ยยิวเนี่ยผลตอบแทนมันสูงคือเหมือนหมายความว่ารัฐบาลสหรัฐ ต้องจ่าย หนี้ คืนให้กับคนซื้อนะฮะคือเหมือนกับเจ้าหนี้เขามาทวงเงินเนี่ยเธอเอากระดาษเธอคืนไปเธอเอาเงินฉันคืนมาพร้อมดอกเบี้ย และไอ้ตัวยิวเนี่ยมันคือดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐต้องจ่ายคืน แล้วมันกระโดดสูงมากเมื่อคืนสูงมากนะฮะ bond yield คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่นักลงทุนต้องได้จากการถือครองพันธบัตรของรัฐบาลนะ ก็จะได้มาในรูปของเงินดอกเบี้ยนะเหมือนเราไปฝากธนาคารอะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นกราฟ bond yield เนี่ยมันจะสวนทางกับราคาของพันธบัตร คือถ้าเกิดมันสูงแปลว่าพันธบัตรมันกำลังถูก แต่ถ้ามันลดเนี่ยแปลว่าพันธบัตรมันกำลังแพง ปรากฏว่าอี bond yield เนี่ยมันสูงมากแล้วมันสูงแบบปี๊ดต่อเนื่องเลย1อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ อย่างเช่นไอ้บอนด์30 ปีเนี่ย เขาบอกมัน dramatic มากมัน move แบบว่า แบบ น่ากลัวมากนะ มันขึ้นไป 5% สูงที่สุดในรอบหลายปีนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณอันตรายเพราะอะไร เพราะว่าคนกำลังเสียความเชื่อมั่นในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แปลอีกอย่างหนึ่งก็คือคนกำลังเสียความเชื่อมั่น ใน รัฐบาลสหรัฐ แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เหมือนกับเจ้าหนี้มาทวงเงินน่ะเงินมันก็ไหลออก แล้วรู้ไหมว่าเมื่อคืนก็คุยกันว่าใครเป็นคน ขายบอล ต้องไปดูก่อนไม่ใช่ คนที่เป็นคนที่ถือบอลสหรัฐสูงที่สุดคือใครรู้ไหม Which country has US bond อันดับหนึ่งญี่ปุ่น ถือ 1.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ2คือจีนถือ 768 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ รองลงมาที่3คืออังกฤษถือ 765 พันล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีลักเซมเบิร์ก และอันสุดท้ายนี่เป็นแบบว่าพวกฟอกเงินอะ Cayman Island <laughs> แต่ญี่ปุ่นถือสูงสุด จีนยังถือไม่เท่านะจีนยังเป็นหลักพันล้านญี่ปุ่นถือล้านล้านแล้วเมื่อคืนเนี่ยไปดูในบัญชี X เนี่ย มีคนให้สัมภาษณ์ Fox News แล้วนักข่าว Fox News คนหนึ่งบอกว่าคนที่เทขายเนี่ยคือพวก hedge fund ของญี่ปุ่น เราไปโทษเขาไม่ได้เพราะเขาขาดความมั่นใจ ใน รัฐบาลสหรัฐ แล้วเมื่อกี้ถ้าไปดูโพสต์ของบิล อัคแมนเนี่ย นะเขาพูด3ตัวใช่ไหม คือ 1 ตลาดหุ้นก็ลง 2 bond yield ก็ขึ้น อันที่3ที่มันจะเกิดขึ้นอีกเนี่ย ก็คือเดี๋ยวนะโพสต์แกอยู่ไหน ก็คือดอลลาร์ declining ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงหนักมาก นะฮะ เพราะอะไรเพราะเงินมันกำลังไหลออก แล้วถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้น เพราะเขาต้องขึ้นดอกเบี้ยสกัด อันนี้คือ เรียกว่าเป็น perfect storm นะถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ หายนะทางเศรษฐกิจ เป็นที่มาที่ทำให้ทรัมป์ยอม แล้วทรัมป์พูดเอง เมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างให้สัมภาษณ์นักข่าวถามนะบอกว่าที่ถอยเนี่ยเพราะว่าตลาดพันธบัตร มันกำลังมีปัญหาใช่ไหมทรัมป์บอกว่าใช่ ตลาดพันธบัตรเนี่ยมัน tricky มาก tricky ก็คือมันเจ้าเล่ห์มันคือแบบ มันบริหารจัดการยากมากนะเดี๋ยวฟังเสียงทรัมป์ดูค่ะ
Well, I thought that people were jumping a little bit out of line. They were getting yippy. They were getting a little bit yippy, a little bit afraid. Look, nothing's over yet, but we have a tremendous amount of spirit from other countries, including China. No, I was watching the bond market.
Reverse course.
The bond market is very tricky. I was watching it, but if you look at it now, it's beautiful. The bond market right now is beautiful. But yeah, I saw last night where people were getting a little queasy. I think every.
ทรัมป์ก็บอกว่าแต่ตอนนี้ก็สบายใจแล้วพันธบัตรสหรัฐ กลับมา beautiful แล้ว นะ
Well, I thought that people were
ไม่รู้ชอบใช้จริงๆคำว่า beautiful เนี่ย
jumping a little bit out of line.
แล้วก็แถมท้ายด้วยว่า
They were getting yippy,
ก็
they were getting a little bit yippy, a little bit
คนก็ตกใจไปเยอะนิดนึงเพราะคนกลัว
afraid.
tariff หรือคนกลัวมาตรการภาษีนะฮะ
Look, nothing's over yet, but we have
สรุปคือทรัมป์ถอยเพราะ
a tremendous amount of spirit from other countries, including
เจอตอใหญ่ นั่นก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อันนี้มันคืออะไรรู้ว่ามันคือ
bond market.
สิ่งที่แสดงเห็น
The bond market is very tricky.
ว่าโลกมัน interconnected กันมาก
I was watching it, but if you look at it now,
แล้วก็ใน Fox News เมื่อคืนที่เขาคุยกันเนี่ย
it's beautiful. The bond market right now is beautiful.
พวก hedge fund ญี่ปุ่นก็ไม่ได้หวังว่า
But yeah, I saw last night where people were getting a little
มันจะ คือเขาก็ขายเพราะมันเป็นเหตุผลทางเรื่องของความมั่นใจเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้เรื่องการเมืองแต่ว่ามันส่งผล
I think it's financial. There's a change. Look how much it changed today.
กระทบต่อ
We went from
ภาพ แล้วก็
pretty moderate today, but over the last few days, it's pretty glow
เขาเรียก ดุล เศรษฐกิจ ในสหรัฐนะ
to,
เรื่อง บอนด์เนี่ยเป็นเรื่อง
I guess they said it's the biggest day in financial history.
ที่ บ รรดาหลาย สำนักข่าวเนี่ย
Big change. And I think the word would be flexible.
เขียนกันแบบสนุกมากนะแล้วก็มีการอ้างอิงอัน
You have to be flexible, like he said.
หนึ่งเขาบอกว่า
And it's
ในบรรดา
like the patient is sick.
พวก
You have to do surgery. The patient is very, very sick.
สิ่งที่เป็น
And
กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะ
bond market, the bond market is very tricky.
ตลาด หุ้น
I was watching it, but if you look at it now,
พันธบัตรรัฐบาลทองคำอะไรเงี้ย
it's
เขาบอกว่าบอนด์เนี่ยเป็นตัวที่มีความ
beautiful. The bond market right now.
พิเศษมากนะ สมัยบิลคลินตันเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขามี ผู้เขาเรียกเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่ง ชื่อเจมส์คาวาลีนะ เคยพูดบอกว่า ถ้าเกิดชาติหน้านะฮะ he want to be reincarnated เนี่ยถ้าเกิดจะเกิดใหม่ชาติหน้าขอเกิดเป็นตลาด พันธบัตรรัฐบาล เพราะว่ามันมี privilege มาก มันไม่เหมือนตลาดหุ้น ตลาดหุ้นเนี่ยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเนี่ย รัฐบาลก็จะ ไม่ได้เข้ามาทำอะไรมากจนกว่ามันจะเกินเลยอาจจะเป็นแค่แบบยุติการซื้อขายชั่วคราวเลยทำนองเนี่ยแต่ถ้าอะไรมาแตะ พันธบัตรรัฐบาลปั๊บเนี่ยนะมันคือความมั่นคงของรัฐบาลมันคือเศรษฐกิจ ใน ระดับหัวใจ นะเพราะฉะนั้น พอตลาดพันธบัตรรัฐบาลกระทบเนี่ย มันเลยต้อง เกิดแรงสะเทือนทำให้ทรัมป์ต้องถอยนะ คือ เจมส์ คาเวลี่ซึ่งเป็น Clinton's advisor เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยบอกว่าเกิดเป็นชาติหน้าขอเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพราะว่า เป็นลูกคนโปรดนะจะได้รับการปกป้องเป็นมี privilege ไม่เหมือนพวกตลาดหุ้นนะเป็นลูกแบบว่าเป็นลูกที่แบบพ่อแม่ แบบเลี้ยงแบบ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็ไม่ได้สนใจมากเห็นว่าหุ้นมันเหวี่ยงอยู่กี่วันใช่ไหม พอบอล พันธบัตรสหรัฐ โดน เท่านั้นแหละทรัมป์ถอยเลยนะถอยเลย เพราะฉะนั้น นี่คือเหตุผล หลักนะมีหลายเหตุผลแต่นี่คือเหตุผลหลัก แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยจริงๆแล้วคนออกมาเตือนก่อนหน้านี้หลายคนนะหลายคนแล้วก็ในที่สุดทรัมป์ก็ทำนะดอกเบี้ยค่าเงินตลาดหุ้น พันธบัตรเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญมากนะ แล้วอย่างที่บอกเนี่ยถ้าไม่ดีเนี่ยถ้าทำไม่ดีโดยเฉพาะพันธบัตรเนี่ยเงินมันไหลออกแล้วจะมีปัญหา ทีนี้ พอทรัมป์ถอยแล้วนะแล้วก็ส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะคุยกับจีน พร้อมจะคุยกับสีจิ้นผิงจีนว่ายังไง จีนยังส่งสัญญาณไม่ถอยนะไม่ถอย ตอนนี้นะคะจีนยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาตอบโต้ หลังจากโดนสหรัฐขึ้นภาษีเป็น 125% แต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาเหมาหนิงนะโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนออกมาโพสต์ภาพเหมาเจ๋อตง ภาพแบบหลายสิบปีแล้ว แล้วก็ประกาศว่า คนจีนไม่เคยยอมใคร นะฮะ ไม่ว่าสงครามจะยาวนานแค่ไหน as to how long this war will last เราไม่ใช่ คนที่จะตัดสินใจ แต่ไม่ว่าสงครามจะยาวนานแค่ไหน เราจะสู้ till the end จะสู้จนกว่า จะสิ้นสุดนะฮะ